เต้นดิเต้นเต้นเออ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  เหยียบเดี๋ยวลื่นหัวแตกนะ
ทำดีๆลูกทำดีๆวางดีๆอ่ะไหนเต้นดิ
มันลื่นนะเหยียบแล้ว
ทาหน้าขาวเป็นตัวตลกแล้วก็ไปยืนส่องกระจกดูตัวเองลูกใครวะ <laughs> ไหนยิ้มหวานสิ ยิ้มหวานสิ
เดี๋ยวหัวทิ่ม
ออกกำลังกายเหรอออกกำลังกาย ไหนลำระบำชาวเกาะดิลำระบำชาวเกาะไทยลักษณะจับใจ
ยกมือ
สายน้ำหลั่งไหล
ยกมือสูงสูง
สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคืนคืน
เออ
เวนท่าอะไรเนี่ย
ไม่ยอม
เวน พี่เวน
ดูหน้าตัวเอง
ทาแป้งหน้าขาวหลังจากดูตลกก่อนบ่ายคลายเครียดวินก็ให้ยายทำตาม พี่วินเรียกโกโก้ดิ โกโก้ โกโก้
โกโก้เรียกสิ
ไปไหนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็ว วินบ๊ายบา
บ๊ายบายดิ
ยบ๊ายบาย